เมื่อวานในช่วงกลางวันไฮไลท์อยู่ที่การเปิดแผลภาษีของนายกอิง
ใช่ค่ะ โดยคุณวิโรจน์
คนเปิดก็คือคุณวิโรจน์
ลัขณาอดิศรใช่
โอเค ก็คะแนนเต็มร้อยนะ
เนื้อหาสาระใช่เขาจัดเตรียมมาพร้อม
ในเนื้อหาสาระ
อืม
คะแนนเต็มร้อย
ค่ะ
ส่วนจะจริงหรือจะไม่ปิหรือจะไม่จริงส่วนจะผิดหรือมันจะถูกเป็นอีกช็อตหนึ่งของการพิสูจน์นะครับ
ต้องพิสูจน์
แต่เปิดประเด็นเนื้อหาสาระอย่างนี้น่าสนใจคะแนนเต็มร้อย
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าเกิดอาการตีกลับเล็กๆ คุณวิโรจน์ขยายประเด็นไปถึงเรื่องกิ๊กกี้
อืม
ไอ้เจ้ากิ๊กกี้ของคุณวิโรจน์ทำท่าจะแรงทำท่าจะดังจนกระทั่ง
มาแดงกว่าประเด็นภาษี
จะไปกลบแผลภาษีของนายกอิงน่าเสียดายน่าเสียดาย
ค่ะ อืม
ย้อนกลับไปฟังสักนิดสิครับว่าไอ้ไอ้กิ๊กกี้มันกลายเป็นประเด็นและทำท่าจะกลบแผลภาษีได้อย่างไร
เชิญค่ะ
ใช่นะ
วงเมื่อวันที่ห้าก็ต้องเสียภาษีการรับให้ในอัตรา
ท่านประธานคะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ประท้วงค่ะ
ร้องกี้ก่อนได้ไหมครับ
ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณวิโรจน์หยอดกู้ประท้วงนะครับ
ท่านประธานคะ รุชนาจารุวงศ์เสถียรค่ะศรีสะเกษเขตเก้า
ครับ
ขอประท้วงท่านวิโรจน์ไม่รู้สี่รู้แปดค่ะ
อะไรอะไรนะเดี๋ยว
ท่านวิโรจน์ไม่รู้สี่รู้แปดค่ะ
ท่านท่านอย่ามาใช้ครับเขายังไม่ได้พูดประเด็นนี้เขายังพูดอยู่ในประเด็นเป็น
ดิฉันประท้วงท่านวิโรจน์ค่ะข้อ
ประท้วงเรื่องอะไรนะ ข้อข้ออะไร
หกสิบเก้าค่ะ
อ่าว่าว่ายังไง
พูดวกไปวนมาอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ
ผมผมนั่งฟังอยู่นะครับก็ยังไม่ถึงกระบวนไปวนมาครับก็ไปตามระดับก็กรุณานั่งลงได้ครับขอบคุณครับครับขอขอนั่งลงได้ครับท่านวิโรจน์เชิญต่อครับ
ท่านประธานครับผมว่าท่านผู้ประท้วงประท้วงตามสัญญาว่าจ้างข้อไหนดีกว่านะครับ
ครับท่านท่านท่านอย่าไปพูดเสียดสีเขานะครับก็นะ
ท่านประธานคะ
ครับก็ก็ก็กรุณาถอนครับว่า
ให้ ท่านประธานคะ
รับจ้างแล้วนะครับโอเค
ท่านประธานคะ
ครับ
นุชนาถจารุวงศ์เสถียรค่ะให้วิโรจน์ถอนคำพูดค่ะ
ครับกับคุณนักที่ว่ารับจ้างนะผมว่ามันมันจะสิได้ครับเชิญเชิญคุณวิโรจน์ต่อเลยครับ
ถอนก็ได้ครับ นะแต่ว่าแต่ว่าอยากให้ท่านเวลาก่อนประท้วงเนี่ยร้องกี้กี้สักสองครั้งได้ไหมฮะ
ครับ ครับครับเชิญเชิญคุณวิโรจน์ต่อเลย
ท่านประธานคะให้ถอนคำพูดค่ะกี้กี้ด้วยค่ะ
อันนี้อันนี้ยังไม่ถือว่าไม่ไม่
ได้ครับเดี๋ยวผม
ให้ถอนค่ะท่านประธาน
ไม่ถือว่า
ถอนคำว่า
เชิญเชิญ
ได้ครับเดี๋ยวผมถอนกี้กี้ให้ครับพอใจแล้วนะครับจะได้นั่งลงผมจะได้ต่อ
ครับครับเชิญคุณวิโรจน์ต่อเลยครับ
ท่านสสไม่รู้สี่รู้แปดก็อย่างนี้แหละค่ะท่านประธาน
ผมคิดว่าท่านไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับที่ประท้วงเชิญคุณวิโรจน์ต่อครับ
เป็นไงเมื่อวานนี้ช็อตนี้คุณวิโรจน์นี่กับผู้ประท้วงนี่ทันกันนะ
โอ้ย ในบัดดลกี้กี้กลายเป็นประเด็นดังระดับประเทศเลยนะ
คนเขาเริ่มไปหาคำตอบนะเขาไม่ได้สนใจจะไปหาคำตอบเรื่องภาษีเรื่อง พี เอ็นใดๆนะ
แทนที่สังคมจะไปขุดคุยแผลภาษีของนายกอิง
เออขั้นตอนกระบวนการยังไงเปล่าเลย
ปรากฏว่าปรากฏว่าสังคมทั้งสังคม
ไปหาคำว่ากี้
ไปสืบค้นความหมายของคำว่ากี้กี้
เออ โดยเฉพาะคุณวิโรจน์นี่เล่นไปหลายช็อต
มีคำถามอยากจะถามคุณวิโรจน์เหมือนกันถ้ามีโอกาสได้สนทนากันนะ
เนี่ยแหละค่ะ
อยากจะถามว่า การเปิดประเด็นการเปิดแผลภาษีนายกอิง มันโอเคอยู่แล้วล่ะคะแนนเต็มร้อย
ใช่ค่ะข้อมูล
ทำไมไปเปิดประเด็นกี้กี้แล้ว รู้ไหมว่ามันไปกลบเรื่องแผลภาษีของนายกอิงจำเป็นต้องเล่นขนาดนั้นหรือเปล่า
ค่ะ ไปกันที่ไปกันที่คุณวิโรจน์นะคะ
สักครู่
ลัขณาอดิศรนะคะ รองหัวหน้าพรรคประชาชนด้วยนะคะ เป็นสสบัญชีรายชื่อค่ะ
สักครู่หนึ่งต่อสายไปที่คุณวิโรจน์
สวัสดีค่ะคุณวิโรจน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวิโรจน์ฮะ
ครับครับสวัสดีครับพี่ดนัยครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับ
ครับครับ ครับ
ค่ะ
คุณวิโรจน์มีคนชมนะเปิดแผลภาษีนายกอิงเมื่อวาน
อืม
คะแนนเต็มร้อยแล้วล่ะ
ครับ
เตรียมข้อมูล
แต่ทำไมต้องขยายประเด็นไปถึงกี้กี้ปรากฏว่ากี้กี้มันทำท่าจะไปกลบเนื้อหาสาระหมด
โอ้
เออเบี่ยง
เลย
นั่น
เบนความ
ต้องเล่นขนาดนั้น
สินั่นสิ
สนใจ
เลยเหรอ
นั่นสินั่นสิสำหรับคนขยายมันไม่ใช่ผมมั้งครับนะฮะ
<laughs>
ครับ
น่าจะเป็นสื่อมวลชนมากกว่าแล้วก็มันอาจจะเป็นเรื่องข้อสงสัยนะว่ามันคืออะไรเนาะ
ก็เนี่ยเปิดประเด็นมาไงคุณวิโรจน์
แล้วผมคิดว่า ครับแล้วก็แล้วก็ผมคิดว่ามันก็อาจจะมีข้อสงสัยเนอะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวนี้พอประชาชนสงสัยอะไรมันก็มักจะค้นหาใช่ไหมครับ
แม่ ใช่ใช่ใช่
ค่ะธรรมดา
แล้วแล้วแล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยก็มีหน้าที่อยู่ละพอเห็นประชาชนค้นหาว่ามันคืออะไรใช่ไหมมีข้อถกเถียงในสังคม
ใช่ใช่ ครับ ครับ
สื่อมวลชนก็ช่วยอะไรล่ะก็ไขข้อข้องใจ
โอเค
แล้วผมกลับรู้สึกว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยต่างหาก ที่พยายามที่จะบิดเบือนนะครับนะถ้าเกิดใครฟังบริบทของผมก็รู้ดีแหละว่าคำว่า
ครับ ครับ
เจ้ากี้กี้เนี่ยนะครับมันก็คือลูกสมุนหรือลูกกระจอกเนี่ยนะครับ
ห้า
ในในการ์ตูนเรื่องไอ้มดแดงนะครับหรือว่าคาเมนไรเดอร์นะครับถ้า
ห้า
อืม
ใครเคยดูมดแดง วี หนึ่ง ฮอนโกทาเกชิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ใช่ไหมหรือว่า
ครับ
วี สอง ก็อิชิมอนจิฮายาโตะอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ไอ้มดแดงเนี่ยจะรู้ดีว่าจะมันมีไอ้จะมีอะไรล่ะไอ้ตัวลูกสมุนน่ะที่มันใส่ชุดสีดำๆนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
แล้วมันจะกระโดดออกมาแบบลองมือลองเท้าไอ้มดแดงอะนะครับแบบตบทีเดียวก็ตายเตะทีเดียวก็เรียบร้อยอะนะครับ
ค่ะ
นะฮะ คือมันเป็นลูกสมุนตัวกระจอกแล้วเวลามันไอ้กระโจนออกมามันจะเรียกว่าอะไรมันจะมันคือมันจะมีเสียงร้องกี้กี้อย่างเงี้ยนะครับคือผมก็จะเป็นการแค่เรียกว่าเป็นเหมือน
อืม
ไอ้การเปรียบเปรยแล้วกันว่าการประท้วงที่ไร้สาระแบบเนี้ย
ครับ
ไม่แตกต่าง
ครับ
จากลูกสมุนลูกกระจอกที่ออกมาพลีชีพอะนะฮะ
ครับ ครับครับ
เท่านั้นเองครับจริงๆไม่มีอะไรเลยแล้ว
ครับครับ
อืม
ก็ผมว่าก็คุณภูมิธรรมนี่ก็โอ้พยายามนะต้องยอมรับจริงๆนะว่าผมว่าคุณภูมิธรรมก็รู้อายุเจ็ดสิบสองจะไม่เคยรู้จักไอ้มดแดงได้ยังไงถูกไหมเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณวิโรจน์เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณวิโรจน์ถามนิดนึงสิ
แต่ว่าแต่ว่าสุดท้ายผมผมเช็คในโซเชียลมีเดียคุณภูมิธรรมก็เละเลยนะ
โอเคโอเค
เละเลยนะ
อ๋ออ๋อ
นะ
ถามคุณวิโรจน์นิดนึง ในสภาเมื่อวาน คิดคำว่ากี้กี้คิดมุกกี้กี้ขึ้นมาได้อย่างไรครับ
อ๋อไม่ละครับจริงๆผมก็เคย มีผู้สื่อข่าวหรือว่ามีหลายคนก็ถามเรื่องของการประท้วงแบบไร้สาระ
อืม
ผมก็เปรียบเปรยในเรื่องแบบแบบแบบตัวลูกสมุนลูกกระจอกของคาเมนไรเดอร์อยู่แล้วนะครับว่าออกมาพลีชีพออกมาดาหน้ามามารับยาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพไหมคือ
อืม อืม อืม
อืม
คุณอย่ามาทำตัวเป็นมดปลวกที่เดินออกมารับยาฆ่าแมลงเลยนะ
อืม
ครับ
นะผมว่าว่าสุดท้ายภาพพจน์ ภาพลักษณ์ของพรรคการเมืองของคุณมันก็เสื่อมเสียเสื่อมถอย
ครับ
เอานะฮะ
ครับ
นั้นแต่แต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ยังอยากให้ทุกคนโฟกัสที่
เนื้อหาสาระ
การใช้ตั๋ว พี เอ็น
อืม
การใช้ตั๋ว พี เอ็น ของตัวคุณแพทองธารเนาะนะ
ใช่
ค่ะ
ครับเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
ของนายก
ถ้าเกิดเรา
ใช่เห็นด้วยเห็นด้วย
ถ้าเรายอมรับวิธีการเหล่านี้นะผมที่ที่ที่คุณแพทองธารทำนะ
เห็นด้วย เห็นด้วยเห็นด้วย เห็นด้วยเห็นด้วย
ผมว่า เรื่องนี้เรื่องใหญ่มากนะครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่มาก
อ่ะ เอ๊ะ ด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพนะเนื้อหาสาระหรือสินค้าในกล่องของคุณวิโรจน์น่ะ มันดีอยู่แล้วล่ะเพียงแค่ไอ้กล่องหุ้มสินค้าของของคุณวิโรจน์เนี่ยมันจะฉูดฉาดเกินไปนิดหนึ่งจนกระทั่งทำท่าจะกลบทำท่าจะดึงความสนใจของผู้คนไปที่กล่องหมดไม่ได้สนใจใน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 สินค้าที่อยู่ในกล่องเลย
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้มันก็น่าจะเป็น
ถูกไหมล่ะ
Boxing Day แล้วเราต้องมาแกะกล่องแล้วแล้วก็เอากล่องเนี่ยนะไปวางเอาไว้ไกลๆแล้วนะครับ
อืม อืม อืม
อืม
ต้องมาดูสินค้าในกล่องแล้วนะครับ
อืมที่จริงนะถ้าพูดถึงกี้กี้ครั้งเดียวก็พอแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าดูทั้งบริบทนะ ถ้าดูคลิปทั้งคลิปนะตั้งแต่ต้นจนจบนะก็จะพบว่า นาทีนั้นเหมือนฟิวขาดหรือเปล่าจึงเอา
อ๋อไม่เลยไม่เลยฮะผมผม
กี้กี้มาขยี้เส้นละเอียดจนกระทั่งสังคมเกิดสนใจกันขึ้นมา
ไม่เลย ไม่เลย ไม่เลยฮะคุณคุณคุณดนัยกับคุณอมรรัตน์ดูสิ
ครับ
คนที่ออกมาประท้วงผมนะก็ ตัวเดิมๆเนาะใช่ไหม
อืม คนเดิมๆไม่ใช่ตัว
ก็เป็นตัวกี้จริงๆอ่ะ
เออ
เดิมๆคนเดิมๆ
เออ
อ่าคนเดิมๆ
คนเดิมๆอ่ะ
อ่าหน้าเดิมอืม
ก็เออก็คือเป็นตัวกี้กี้เหมือนเดิมอ่ะถูกไหม
อ่านั่น
ถูกไหมแล้วตราบใดแล้วไงอ่ะแล้วเขาไม่ยอมหยุดอ่ะถูกไหม คือแล้วถ้าเกิดเราในในฐานะผู้อภิปรายเนาะถ้ามีประสบการณ์หน่อยนะถ้าหยุดเหล่านี้ไม่ได้นะถ้าหยุดคนเหล่านี้ไม่ได้นะคนเหล่านี้นะ
อืม ครับ
จะป่วนการอภิปรายเนี่ยแบบไม่จบไม่สิ้นนะ
อืม
ครับ
จนจนประชาชนเนี่ยไม่สามารถติดตามการอภิปรายไม่สามารถติดตามเนื้อหาได้อย่างต่อเนื่องแป๊บๆนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เหมือนกดปุ่มยกมือประท้วงแป๊บๆนะกดปุ่มประท้วงแต่พอผมผมผมใช้แก๊กนี้เข้าไปนะ
ครับ
ปรากฏหยุดชะงักเลยนะ
อืม
อ๋อ
งง
ได้ผล
ช่วงแรกช่วงแรก
หยุดชะงัก
นั่นคือเขางงแต่พอเขาตั้งหลักได้เขาก็เอากลับเยอะนะ
งง เออเขางงแค่ช่วงหนึ่ง้อืม
โอ ไม่หรอกครับลองเราลองนับดูสิคนที่เบรกผมมากที่สุดนะกลับเป็นอาจารย์วันนอนะ
อืม ห้า
ค่ะ
ห้า
เออมากที่สุดเนี่ย
อืม
กลับไม่ใช่พวกตัวกี้ทั้งหลายนะ
อืม
เหรอครับ
ตัวกี้งง
กลับเป็นอาจารย์วันนอนะ
กี้งงแต่อาจารย์วันนอไม่งงทำ
เออ
เออนะแต่ว่าแต่ว่าอาจารย์วันนอท่านก็คงทำตามทำตามหน้าที่ของท่านนะเนาะ
หน้าที่ ห้า
อ่าใช่ต้องคุมไงคุมที่ประชุม
นะครับ แต่ว่าเอาง่ายๆถ้าเกิดแต่ว่าการสื่อสารกับประธานเนี่ยมันง่ายกว่าไงเพราะว่าทาง
ห้า
ค่ะ
อาจารย์วันนอท่านก็มีเหตุมีผลไงถูกไหม
ห้าห้า
ค่ะ
พอเราชี้แจงได้ท่านก็ให้เราอภิปรายต่อไงแต่เหล่าตัวลูกสมุนลูกกระจอกนี่เขาเขาเหมือนเขารับรับหน้าที่มาแค่นั้นน่ะถูกไหม
ห้า
<laughs> ไม่จบนะเนี่ย
เขารับหน้าที่มาแค่นั้นน่ะดังนั้นเนี่ยผมต้องหยุด เหล่าลูกสมุนให้ได้ก่อนมันเหมือนกับเอาง่ายๆฮะมันเหมือนกับ
อืมอืม
ถ้าใครดูคาเมนไรเดอร์เนี่ยมันต้อง
อืม
มันต้องจัดการกับพวกลูกสมุนให้มันจบสิ้นก่อนมันถึง
อืม อืม
เออรับเรียบอืม
จะไปไรเดอร์คิกกับไอตัวปีศาจตัวบอสอะนะ
โอเค
อือฮึ
เข้าใจเข้าใจคุณวิโรจน์ผมเข้าใจบริบทนั้นเลยแต่เขาก็มีคำถามเหมือนกันนะ
อือฮึ
เอ่อมดปลวกเหล่านั้นนะลูกกระจอกเหล่านั้นกี้กี้เหล่านั้นนะเอามือตบก็พอ มันไม่จำเป็นถึงขั้นต้องลากกระบองมาทุบมันเลย
โอ้ไม่สิมันดาหน้าออกมาสิ อ่ามันดาหน้าออกมาน่ะถูกไหม
อืม
สุดท้ายมันก็จำเป็นต้องใช้ยาฆ่าแมลงอ่ะใช่ไหมครับ
ครับ
อืมมันมันก็จำเป็นอ่ะคุณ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 ดนัยคุณคุณอมรรัตน์คุณเจอมดเป็นฝูงอย่างเงี้ยคุณใช้มือบี้มันบี้ไปบี้มาไม่ไหวหรอกมันต้องสุดท้ายมันต้องจบด้วยยาฆ่าแมลงถูกไหมล่ะ
ครับ
อ๋อเลยเอากี้กี้มาสกัดอืม
ครับครับครับ มีคนแซว มีคนแซวคุณวิโรจน์
เออ
คุณวิโรจน์จะว่ากันไปแล้วนะ ขณะที่ฉีดยาฆ่าแมลง อาจจะลืมใส่หน้ากากนะ มันฟุ้งเข้าหน้าตัวเองเหมือนกันนะ
มันก็มีบ้างนะแต่ว่ามันก็จำเป็นไงมันก็ต้อง
มีบ้าง
จำเป็นอ่ะ
จำเป็นไงแต่ว่าดีปล่อยโอ้โหให้โอ้โหมันลงมาแรงมันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนะนึกภาพไหมครับมันก็ไปต่อไม่ได้เอาง่ายๆถ้าเกิดอยู่ดีมดมดเต็มหมดยุงเต็มหมดแมลงเม่าเต็มไปหมดโอ้โหเราจะยืนอภิปรายได้ยังไงล่ะ
อ่ะ
โอเค
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมเอาลำพังแค่มือไม้ปัดมันก็คงไม่ไหวถูกไหม
อ่ะเลยต้องใช้ยาแรงอืม
โอเค ปรากฏว่ากี้กี้ถูกฝ่ายรัฐบาลเขาเอาคืนรอบกลางคืน รองนายกภูมิธรรมเอากี้กี้มาขยี้ซะคุณวิโรจน์ไปไม่เป็นเหมือนกันนะเมื่อคืน
โอ้ อ๋อจริงๆแล้วเราก็ไม่เคยคิดไงว่า
อืม
คุณภูมิธรรมเขาจะทำอย่างนี้ไงแต่สุดท้ายผมว่าเห็นคุณภูมิธรรมเขาเละนะคืออย่างนี้แต่ผมแต่จริงๆแล้วผมไม่ชอบหรอกเพราะอะไรรู้ไหมถ้าเราอ่านเกมจริงๆนะ
อืม อืม
คุณภูมิธรรมเนี่ยนะฮะเขาเก๋าอยู่แล้ว
อืม
ผมเดานะเขาก็จะเขาก็จะเอาประเด็นนี้แล้วเอาประเด็นเรื่องเพศเนี่ยมาต่อว่าถูกไหมซึ่งเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟถูกปะ
อืม ใช่
ใช่ไหมซึ่งเขารู้อยู่แล้วคุณภูมิธรรมเขาเก๋าอยู่แล้วเขารู้ว่าเขาก็พลีชีพอ่ะเขาก็เป็นเหมือนหัวหน้ากี้อ่ะที่เขาพลี
อืม อืม อ๋อหัวหน้า
อุ้ย
ชีพอ่ะ
กี้
<laughs> แรงอีกแรงเข้าไปอีกนะเนี่ย
อ่าจริงมาก เพราะว่าเขาเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเกิดดันประเด็นนี้ต่อใช่ไหมฮะ
อืม
ฮะ
คำถามที่มีต่อพฤติกรรมที่เข้าข่ายที่อาจเข้าข่ายการหนีภาษีเนี่ยของแพทองธารชินวัตรเนี่ย
ครับ
จะอาจอาจจะถูกกลบหรือว่า
ครับ
ลดลดลดดีกรีความรุนแรงลงถูกไหม
ครับ
แต่ก็อยู่ดีสังเกตไหมว่ามันไม่ได้เข้ากับเนื้อเข้ากับหาเลยอยู่ดีแค่เปิดมาเลยเห็นไหม
ครับ
เราลองดูบริบทของคุณภูมิธรรมเวชยชัยสิถูกไหมไม่เกี่ยวกับเรื่องอุยกูเลย
อืม อืม
อยู่ดีก็เปิดมาเลยเห็นไหม
ครับ
มันก็สะท้อน
เป็นความตั้งใจ มันเป็นกลยุทธ์ของคุณภูมิธรรม
เป็นความตั้งใจ
อืม
อืม เป็นกลยุทธ์
เออแล้วก็
แต่คราวนี้ แต่คราวนี้เขาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย
แล้วก็ถ้า ครับ
เครื่องจักรสีส้มก็หลงเหลี่ยมคุณภูมิธรรมนะ
มันก็ไม่เชิงหลงเหลี่ยมนะครับ
เล่นไปกับเขาด้วย ทำให้มีการประท้วงกันวุ่นวายมากมายไก่กองทีเดียว
อืม
มันก็ไม่เชิงหลงเหลี่ยมครับ
อืม
เอ่อพี่ดนัยคุณอมรรัตน์เราปล่อยให้พฤติกรรมของคุณภูมิธรรมอย่างเงี้ยไม่ได้นึกภาพนะ
อืม อืม
เพราะว่ามันเพราะว่าแกเล่นประเด็นเรื่องหนักเรื่องเพศเรื่องอะไรอย่างนี้ถูกไหม
อืม
อืม
ถูกไหมซึ่งจริงๆแล้วข้อเท็จจริงเนี่ยผมว่าเอาจริงๆที่ผมคิดอย่างนี้เพราะอะไรวะผมไม่ได้
อืม
อืม
ดูแคลนสติปัญญาคุณภูมิธรรมไง
อืม ครับ
อายุเจ็ดสิบสองผ่านร้อนผ่านหนาวถูกไหม
ครับ
ถามว่าจะมาบอกว่าฉันดู Google เจอคำสองคำแล้วก็เชื่อผมว่าคุณภูมิธรรมไม่ได้โง่อย่างนั้น
โอ้โห
คือผมไม่เคยคิดว่าฝ่ายตรงข้ามโง่อยู่แล้ว
ครับ ครับ
คุณภูมิธรรมมีสติปัญญาพอที่จะฟังจากบริบทของผมและรู้ถ้าใครๆนักข่าวก็รู้ถูกไหม
อืม
ว่าบริบทที่ผมสื่อสารมันไม่ได้หมายความถึงเรื่องเพศหรือเรื่องไปดูถูกอะไรใครเลยถูกไหม
ครับ
ค่ะอืม
ครับ
ถูกไหมผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้ใช้คำหยาบเลยถูกไหมแล้วจริงๆเนี่ยดูสิ่งที่คุณภูมิธรรมทำสิช่วงสายอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
สื่อมวลชนเขาก็เปิดเผยกันหมดแล้วว่าไอ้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 คำว่ากี้กี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงถูกไหมคุณภูมิธรรมจะไม่มีสติปัญญาขนาดว่าไม่ได้ดูทีวงทีวีไม่ได้ดูข่าวเลยเหรอ
ครับ ครับ
เขาดูแต่เขาจงใจเอาประเด็นนี้เนี่ยมาโจมตีผมนะครับเพราะว่าเขารู้ว่าผมไม่แก้ไม่ได้
ครับ
อ่ะพี่
อ๋อ
พี่ดนัยคุณอมรรัตน์ประเด็นนี้ผมปล่อยให้
ครับ
อืม
เขาต่อว่าแล้วผมยอมรับได้เหรอไม่ได้นะ
อืม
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 ถูกไหมครับ
ค่ะ
อืมอืม
ถูกไหม
อืม
อืมแกแกก็ต้องยอมรับว่าแกก็มีความเก๋าแต่สุดท้ายแกก็แกก็รับผลกรรมของแกถ้าเกิดแกไปเปิดดูโซเชียลมีเดียดูการตอบรับมันก็ยับเหมือนกันนะอืม
ครับ
อืม อ่ะ
ครับ บางครั้งนะ นักรบมันต้องเจ็บตัว ยิ่งเป็นระดับหัวหน้ากี้ มันยิ่งพร้อมรับการ
อืมต้องเปิด
โอ้ก็ต้องพลีชามันก็ต้องมันก็ต้องพลีชีพอะเขาก็พลีชีพแหละคุณภูมิธรรมก็พลีชีพเพราะว่าจริงๆแล้วต้องการเอาว่าเอาง่ายๆนะครับเพราะว่าประเด็นที่นายกแพทองธารเนี่ยนะครับมาตอบผมเนี่ยพังมากนะ
เจ็บตัวเยอะๆถูกไหมฮะ เจ็บทั้งคู่ไหม ฮะ อืม
เออพี่ดนัยคุณอมรรัตน์พังไหมล่ะ
อืม
อืมอืม
บอกว่าเออเขาเขาจ่ายภาษีมากกว่าผมมากกว่าใคร
อืม
คืออย่างนี้เราต้องย้ำนี้ก่อนนะ
อืม
ภาษีจ่ายมากจ่ายน้อยมันเป็นหน้าที่
อืมอืม
ปัญหาคือต่อให้คุณจ่ายมากแต่คุณจ่ายไม่ครบคุณก็ทำผิดกฎหมายใช่ไหม
ครับ
อ่ะ
อืมอืม
ถูกไหมและคนจ่ายภาษีมากจ่ายภาษีน้อยต่อขอให้จ่ายถูกต้องตามกฎหมายคุณก็เป็นประชาชนที่มีศักดิ์ศรีมีสิทธิเท่าเทียมกันตามรัฐธรรมนูญใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
เออแพทอง
อืม
โอเค
ธารตอบอย่างเนี้ยแล้ว
ครับ
พี่ดนัยคุณอมรรัตน์เขาไม่ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาของผมเลยนะเขารับว่าเขาทำด้วยซ้ำไปนะ
ครับ ครับ
แล้วเขาบอกว่าอะไรบอกเตรียมจะจ่ายปีหน้าแต่เท่าที่ทำมาในอดีตไม่เคยคิดจะจ่าย
ครับ
แล้วเขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำใครๆก็ทำ
ครับ
ซึ่ง
อืม
ผมพูดจริงๆนะ
อืม
ถ้าเรายอมรับพฤติกรรมแบบนี้นะ
อืม
พี่ดนัยคุณอมรรัตน์ใครที่บอกว่าทำแบบนี้ใครๆก็ทำได้ใครๆเขาก็ทำผมถามเลยใครที่ทำแบบนี้เปิดเผยตัวหน่อย
อืมอืม อืม อืม อืมโอเค
ยกมือหน่อยบริษัทไหนทำ
อ่ะ
ครับ
ชื่ออะไรทำเชื่อไหมไม่กล้าบอก
ครับ
กลัวสรรพากรเข้า
ครับ
<coughs>
อ้า
<laughs>
ดักทางได้ถูก
วแต่อย่างนี้
โอ
ผม
นะเนี่ย
เค
ผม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 เคลียร์เลยนะผมเปรียบเทียบแต่
อืม ค่ะ
เข้าใจเข้าใจ
ถ้าเกิดผมถามคุณคุณคุณอมรรัตน์กับพี่ดนัยว่า
ค่ะ
ซื้อประกันชีวิตอะไรซื้ออาร์
ครับ
เอ็ม เอฟ ที่ไหนซื้อ เอส เอส เอฟ อะไรกล้าบอกเห็นป่ะ
ครับ
มันเปิดเผยไงพี่พี่ดนัยซื้อประกันชีวิตที่ไหนครับอ่ะคุณอมรรัตน์ซื้อกองทุน เอส เอส เอฟ ไทย อี เอส จี ที่ไหนครับหรือ อาร์ เอ็ม เอฟ ซื้อที่ไหนดีครับ
ครับ
อืม
ทุกคนแลกเปลี่ยนกันได้หมดเปิดเผยถูกไหม
ค่ะ
ถูกต้อง
อืม อันนี้เข้าใจได้ค่ะอืม
ถูกต้องอันนี้เข้าใจได้
ถูกไหม
อืม ประเด็นนี้เข้าใจได้
โอเค คุณวิโรจน์สุดท้ายเลยนะ สุดท้ายเลยนะ
ครับ
เอ่อ ดราม่าสภาเมื่อวานตั้งแต่เช้ายันเที่ยงคืนนะ ระหว่างหัวหน้ากี้กับไอ้มดแดงใครเจ็บตัวมากกว่ากัน
โอ้มันนักรบก็ต้องมีบาดแผลนะแต่ผมคิดว่าไอ้ประเด็นในเรื่องของตั๋ว พี เอ็น เนี่ยผมว่าก็คงมีการตามต่อในเชิงระบบด้วย
โอเค
นะฮะยัง
อ๋อ
ครับ
ไงก็ไม่สูญหายแล้วผมเชื่อว่าอย่างเรื่องของวาทกรรมเนี่ยวันนี้มันก็ซาไปแล้วนะที่พี่
อืม
ครับ
ดนัยกับคุณอมรรัตน์ทำข่าวก็รู้มันก็ซาไปแต่ประเด็นในเรื่องของพฤติกรรมการใช้ตั๋วพีเอ็น
ภาษีมันจะยังอยู่
เนี่ยมันต่อแน่มันอยู่
อ่ะมัน
โอเค
แน่ถูกไหม
เป็นประเด็นที่ยังต้องตามต่อกัน
เอาเอา เอาเอา
ใช่ไหมฮะ
อืม
ดังนั้นภารกิจของหัวหน้ากี้ยังไม่สิ้นสุดยังอีกยาวว่างั้นเถอะ
เออนะเดี๋ยวเขาก็ต้องหาทางพีชีพเลยออกมาอีกอะเชื่อผมดิ
โอเคโอเคได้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 ขอบคุณมากเลยคุณวิโรจน์ขอบคุณครับ
อืม นะครับ ได้ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณวิโรจน์ ลัขณาอดิศรนะคะ สสบัญชีรายชื่อ แล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคประชาชนด้วยนะคะ
เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะตั้งสติเราจะมาเรียบเรียงข้อมูล
ค่ะ
เรื่องภาษีของนายกอิงอีกสักครั้งนะครับ
อืม
พยายามที่จะเรียบเรียงอย่างเป็นระบบเข้าใจง่ายๆประเด็นมันอยู่ตรงไหนโอเคในช่วงหน้า
เข้าใจง่ายๆ อืม อ่ะช่วงหน้านะคะ มาตามกันต่อ ขออนุญาตพักกันสักครู่ค่ะ